วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ รักหาดไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเจริญพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน ในวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นสมมงคลพระชนมายุ เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี ในการนี้มีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวรายงาน พร้อมนี้ ดอกเตอร์ปิ่นศักดิ์สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายเผด็จลายทอง รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายกิติพงศ์สุขภาคกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตลอดจนคณะผู้บริหารระดับสูง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นักเรียน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ ชายหาดปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรณียกิจ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทรงมีพระราชปณิธาน ในการสืบสานและต่อยอดกิจการ ที่ขจัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงประชาราษฎร์ ตามรอยพระราชบิดา โดยเฉพาะในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในอันที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคม และประเทศไทยสืบไป ภายในงานมีการจัดนิทรรศการจาก เก้า หน่วยงาน ประกอบด้วย กรมทช สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมมลพิษ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรน้ำ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมทรัพยากรธรณี นอกจากนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคณะผู้บริหาร ได้ร่วมกันเก็บขยะชายหาด บริเวณพื้นที่ปากแม่น้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์